หมดตัวทิ้งหมดตัวไม่ทิ้งสิ
Hết cái bỏ, hết cái không bỏ.
หมดตัว หมดบานลูกก็หมดตัวทิ้งหมดตัวไม่ทิ้ง
Hết nụ hết nở,
หมด ทั้งตัวไหม้ไม่ไหม้สิ
hết cái bỏ, hết cả cái không, cả cái không không.
ไม่ว่าไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สุด
Gọi là không có giới hạn,
ไม่มีประมา ณ
vô tận vô biên.
จะได้ไล่ล่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป อย่าให้มันเป็นภาระในตัวปฏิบัติจิตสิ
Đừng để những thể hiện
หมดตัว หมดเองส
ra thực hành tâm đi.
ิ บานทิ้งบานลูก คลายทิ้งคลาย
Nở bỏ nở, giải tỏa bỏ giải tỏa.
เป็นหมดภาระ ในตัวในบานบานหมด ภาระในบาน
Hãy đủ nụ không nở,
บานทิ้งบานคลายทิ้งคลาย
nở bỏ nở, giải tỏa giải tỏa.
ทิ้งเอาไม่ทิ้ง
Bỏ cái bỏ là cái không bỏ.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอา
Cái lấy cái không lấy.
เอาไม่เต็มที่หมด หายมาเลยเองสี่ล่างเลยเองเลย เนี่ยแน่เข้าไปเกาะลานนี้ ลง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 เห็น ตรงที่ภาวะตรงลักษณะลักษณะ ของไทยลักษณะไหนต้องให้จับท้อนจิตมันเยอะ
Cả cái tâm
มันไม่มีที่อยู่ไม่ได้เลยประธานเนี่ยประธานเนี่ยมันจ้องอยู่อย่างเดียวหาที่เกาะหาที่อยู่อย่างเดียวนี่
trạng thái gì nó độc
สละตัวสละไม่เอาตัวไม่เอา
nó không lấy là lấy không
จะได้สลายอุทาน
giải thể ở tổ vững mất.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่ สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ดำริล้างดำริบัญญัติล้างบัญญัติเนี่ยก็บ่อยๆมันก็ตามนั้นเอง ปกติดำริแบบไหนมันก็ตามดำริอยู่แล้วนี่
Nó đã theo các ý gì?
ก็บอกว่าไม่มันก็ไม่แหละ
Nó nói là không thì nó sẽ không.
เขาบอกว่าไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกก็ตามนั่นแหละ ตัวคลายทิ้งคลายก็มันไปเรื่อยๆทุกสิ่งอย่าง ก็ไปอย่างนั้นแหละคลายทิ้งคลายพร้อมกันไป
Giải tỏa.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริขึ้นมามันก็ตามนั่นแหละมันก็หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา เรียกว่าดำริล้างดำริ อนุสติล้างตัวอนุสติเอง อย่างนี้มันไม่เหลือ
Cái này thì nó không
มันก็จะกลายเป็นนิพพานล้างสังสารวัฏไปเรียกว่าดับล้างว่างล้างไร้ร่องรอยล้าง มันไม่ใช่ระบบมโนกรรมมโนดูมโนรู้มโนเห็น
Phải là hình ý thấy ý
มันไม่ใช่ระบบ
nó phải là
มโนกรรม
thắng của ý niệm,
โนทิ้งโน
ý sửa ý,
โนสลายโนเอง
ý giải thể ý.
That cleanse mind
มันไม่ใช่เป็นระบบมโน
Không phải là hệ thống
กรรม
about mental karma.
của ý nghiệp.
It isn't karma, this kind of thought that dissolves
ทิ้งตัวทิ้งเองอย่างนี้ลูก ทุกอย่าง
Cái bỏ mọi thứ.
everything.
แล้วก็ทุกอย่างซะด้วยพร้อมกันด้วยทุกอย่างพร้อมกัน ทิ้งตัวทิ้งเหมือนกัน
Cái bỏ giống nhau.
ไม่เอาตัวไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่าง พร้อมกันพร้อมกันทุกอย่างพร้อมกัน จะได้หมดเรื่องส่วนตัวหมดเรื่องส่วนรวม
Riêng hết chuyện
Matter of self and matter of others.
มันจะได้ไล่ล่องรอยล้างกันไปลูกทั้งส่วนรวมส่วนตัว
Dissolve everything
cả riêng cả chung.
without attaching both self
ส่วนตัวก็อย่าให้มันเหลือส่วนรวมก็อย่าให้มันเหลือ
Chuyện riêng cũng đừng để dư sót, chuyện chung cũng đừng để dư sót.
Leave anything behind either the matter of self.
มันไม่ใช่การเอาทั้งส่วนตัวส่วนรวม
Phải là sự lấy cả riêng cả chung.
It isn't about grasping on for self,
มันไม่ใช่อะไร ในส่วนตัว
for others.
Không phải là cái gì trong bản thân, nó không phải là cái
ไม่ใช่อะไรในส่วน รวม
Matter
gì trong tập thể.
จะได้พาล้างสังสารวัฏนะดับล้างบ้างล้างสังสารวัฏนะ เนี่ยมันล้างหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวม
Cả riêng cả chung.
or personal matter.
ก็ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
Not grasping
ทั้งส่วนตัวส่วนรวม
grasping.
จึงให้พร้อมกันไป
Thế thì đồng thời
That's why
ไม่ใช่โอปนิโกโอปนิไป
mà là đi cho đi.
but doing it for, for others.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละลูก
Grasping, not grasping.
นั่นแหละคลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
อันนี้มันล้างตัวเคยชินด้วยล้างตัวชำนาญ
Rửa giả cái
นิพพานนอกเหนือความชำนาญนอกเหนือความคุ้นเคยนอกเหนือความเคยชิน มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Có ngay cả những cái
ดังนั้นมันไม่จัดว่าเป็นสิ่งที่จะเคยชินหรือไม่เคยชินคุ้นเคยไม่คุ้นเคย
là cái thứ mà quen
มันนอกเหนือสถานภาพทั้งหมดลูก
Beyond all.
ทั้งก็ไปแบบ
nó vượt ngoài mọi cảm
ไม่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
cái gì đấy cả
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละทุกอย่าง
Everything.
ทุกอย่าง
Everything.
กรรมอนุสัยแห่งประธานนี่มันเคยเกาะ สรรพสิ่งเกาะทุกสิ่งหรือเกาะทุกอย่างก็จะโดนล้างไปด้วยสลายไปด้วย มันไม่ได้แค่ยึดในมันยึดนอกด้วยกรรมอนุสัยเนี่ย กับกรรมตัวเนี้ย ยึดมันไม่ใช่แค่ยึดในตัวเองมันยึดสรรพสิ่งด้วย ยึดในยึดนอก ดังนั้นเรา ตรัสรู้ช่วยเนี่ยครับตรัสรู้ช่วยพร้อมกันหมดนอกใน ก็พร้อมกันสิทุกอย่าง
Everything always. Everything.
เวลาไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกัน
Not
ทุกอย่างพร้อมกันดิ
together.
Mọi thứ hãy giống
Everything.
มันจะได้สลายกรรมสายอุปทานที่มันซ้อนลงซ้อนในภายนอกซ้อนในภายในซ้อนในซ้อนนอกเนี่ย สมุทัยซ้อนอุปทานซ้อนเนี่ยตัณหาซ้อนเนี่ยจะได้สลายพร้อมกันทั้งหมด เวลาไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ก็เรียบร้อยแล้วนอกในพร้อมกัน มันไม่เป็นสมุทัยซ้อนไม่เป็นอุปทานซ้อนไม่เป็นตัณหาซ้อนทั้งนอกทั้งในก็เรียกว่าตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันเลยนอกในเรียบร้อยเลย มันจะไม่เป็นตัณหาซ้อนไม่เป็นอุปทานซ้อนนอกซ้อนใน ไม่เป็นสมุทัยซ้อนนอกซ้อนในเรียกว่าตัดและตัดช่วยพร้อมกัน
That is
ประโยคเดียวเนี่ยจบช่วยสังสารวัฏได้เรื่อยๆจบช่วยสังสารวัฏได้ตลอดในประโยคเดียวเนี่ย
in all always.
ประโยคเดียวมันจบช่วยสังสารวัฏไม่ได้เลยมันจะเหนื่อยนาน ประโยคเดียวให้เหลือในประโยคเดียว ไม่เอาก็อย่าให้เหลือตัวไม่เอา เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
Lấy cả lấy cả
ตัวไม่เอาก็อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính cái
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
lấy cả lấy cả
ประโยคเดียวไม่จบไอ้ประโยคเดียวจะพาซวยไป ตลอดกาลตลอด
Một câu ấy mà không kết thúc trong một câu nó sẽ dẫn đi bất hạnh.
กัป ประโยคเดียวไม่จบกันใน ประโยค เดียวไอ้ประโยค
Một câu nó không kết thúc trong một câu ấy.
เดียวเลยจะพาซวยไปตลอดกาล ตลอดกัป
Một câu ấy nó sẽ dẫn đi bất hạnh á.
Bad luck.
อุปทานเกาะนั่นแหละตัณหาอาเสียมอยู่นั่นแหละ
Dối nó cứ là
ในประโยคเดียวว่าตัณหาเสียมอยู่นั่น
nó cứ là tham ái.
In one
ประโยคเดียวไม่สลายกันในประโยคเดียวมันก็จะซวยเพราะประโยคเดียวตลอดกาลตลอดกัป ตัณหาก็เสียมกันในประโยคเดียวอยู่นั่นอุปทานก็เกาะกันในประโยคเดียวอยู่นั่นแหละ
Nó cứ xúi bẩy cái câu đấy, ảo tưởng dính mắc nó cứ dính mắc vào cái câu đấy.
a lot of unfortunate.
ไม่เอาก็อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Cái
Not grasping.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
lấy
Not grasping, not grasping.
มันจะได้หมดทั้งไอ้ตัวโชคดีและตัวโชคร้ายหาเหวอะไร
hết đi cả cái may mắn và cả cái xui xẻo.
Fortunate, unfortunate, good luck, bad luck. No, no.
ไม่ใช่ระบบค้นหาไม่ใช่ระบบตัณหา
Không phải là hệ thống
ไม่ใช่ระบบพิจารณาหาไม่ใช่เป็นระบบรู้หาดูหาเห็นหา
phải là cái hệ thống
คิดหานึกหา มันไม่ใช่ระบบตัณหา
kiếm suy nghĩ tìm kiếm,
นิพพานนี่ไม่จัดว่าเป็นระบบ
tìm kiếm
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài,
ไม่ใช่อะไรเป็นผู้นอกเหนืออะไรมันนอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง
vượt ngoài ngay cả chính cái
Beyond anything.
หมดแม้กระทั่งตัวหมดเอง มันไม่ใช่อะไรหมดจากอะไรมันหมดแม้กระทั่งตัวหมดเอง
Not anything From anything.
อย่าให้มันเหลือ
Đừng để nó dư sót.
From itself. So don't leave anything behind.
ขนาดไม่มีก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองอย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่มี
Then not
Đừng để nó dư sót ngay cả cái không có.
even think of not having,
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Có cả có cả
ก็พร้อมกัน
having,
đồng thời.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
enlightenment all together.
มันไม่ใช่เป็นระบบเสี้ยมต้องงั้นต้องงี้ต้องงี้ต้องงั้น ไม่ใช่เป็นระบบตัณหาเสี้ยมไง
Sao mà
ต้องงั้นต้องงี้ต้องงี้ต้องงั้น
nọ cần nọ
เนื้อหาตรัสรู้นี่นิดนึงก็ไม่เหลือ
The essence of
ถ้านิดนึงมันเหลือมันก็ไม่ตัด
một tí thôi mà dư sót thì nó
there is nothing.
จะตัดได้ไง
cắt thế nào?
If there is still something, only a little bit, it is not cut.
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันไม่มีหลัก ถ้ามีหลักมันก็ไม่ตัดอ่ะ มันก็จับหลักเกาะหลักอยู่นั่นแหละมันจะตรัสรู้ได้ไง เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองจึงเรียกว่าตัด
Có gọi là cắt.
Even the not having, that's why
จึงเรียกว่าตัดลูกมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Không có ngay cả chính cái không có.
even the not having.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองจึงเรียกว่าตัด
Cả chính cái không dư sót gọi là cắt.
แต่ถ้ามันมีขึ้นมาแล้วมันจะตัดยังไง
Lên đây thì
เรียกว่าตัดอย่างไรก็มันมี
làm sao gọi là cắt? Bởi vì nó có
แต่นั้นเนื้อหาตรัสรู้เนี่ย มันไม่มีจุดเริ่มต้น
có điểm bắt đầu.
แต่ถ้ามันมีจุดเริ่มต้นก็ไม่ตัดเอง ไอ้จุดเริ่มต้นมันก็เป็นตัวเกิดแล้วเป็นตัวเกิดตัววนเวียนแล้วจุดเริ่มต้น โยนิโยนิแล้วเป็นตัวเกิดเป็นแดนเกิดไปแล้วจุดเริ่มต้น
It is an arising.
Nó là sự sinh rồi.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ไม่เหลือไม่
Không, không dư sót không.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy, không dư sót,
มันสลายหมด ไง
cái không lấy giải
จึงเรียกว่าคลายทิ้ง คลาย
gọi là giải tỏa bỏ giải tỏa,
คลายหมดตัวคลายเอง
giải tỏa hết những cái giải tỏa.
Relax the relax.
แต่นั้นทุกอย่างก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เองไปด้วย
Mọi thứ từ không lấy ngay cả chính cái không
กันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไป
không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau đồng thời.
อย่าให้มัน เหลือทั้งตัวเอาตัวไม่เอามันจะได้ไม่หัวยุ่ง
Không lấy cả lấy cả không lấy như thế thì không còn dư sót cái vấn đề.
เมื่อเอาไม่เอาก็หัวยุ่ง
Mải mê lấy không lấy, tàu lấy tàu.
นี่พวกเสียมนี่เยอะหน่อยสังสวัสดิ์เนี่ย
Many
บอกแล้วว่ามันมีอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้นในสังสารวัฏเนี่ยแหละตระกูลเสี้ยม
Cái dòng ở trong cái luân hồi này thôi, đó là cái dòng số bảy.
ตัณหาเสี้ยมตัวรู้ตัณหาเสี้ยมตัวดูตัณหาเสี้ยมตัวเห็น
Tham ái xúi bẩy cái
ตัณหาเสี้ยมนึกเสี้ยมคิดตัณหาเสี้ยมความรู้สึกตัณหาเสี้ยมอารมณ์
cảm xúc, tham ái xúi bẩy cái tâm trạng.
เสี้ยม
Xúi bẩy.
สิ่งที่มันไม่ต้องทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Nó không cần cả cần cả không cần.
แต่ไปหลงต้องหลงไม่ต้อง
Cần
สิ่งที่มันไม่ต้องทั้งต้องทั้งไม่ต้องอ่ะ
cần cả cần cả
ก็มัวแต่ไปต้องมัวแต่ไปไม่ต้อง
cần mày hay không cần.
ก็มีอยู่ตระกูลเดียว
Nó chỉ có trong một cái dòng tộc.
นี่มันที่มันเป็นปัญหาทางสังสารวัฏอยู่เนี่ยมีอยู่ตระกูลเดียว
Nó chỉ có một cái dòng
ตระกูลเสี้ยม
dòng tộc thứ bảy.
และตระกูลนี้ก็ไม่ได้
Dòng tộc này
พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ได้ตั้งให้ด้วยนะ ตัวเอง
mà cha mẹ ông bà tổ tiên nó không phải đặt cho đâu nhé, tự mình đặt ra.
แหละ ตั้ง ให้ตัวเอง อย่าให้มันเหลือลูกทั้งต้องไม่ต้อง
Sót
อย่าให้มันเหลือทั้งตั้งไม่ตั้ง
đừng để nó dư sót cả cần,
ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ
không dư sót cả dư sót cả không dư sót.
ให้หมดภาระในตูมในบานหมดภาระในติดในหลุดหมดภาระในพ้นในไม่พ้นนี่
Hết gánh nặng trong giải thoát,
มันจะได้ไล่ร่องรอยล้างกันไปแบบไม่ต้องพรมมาจโลกาเสียเวลา
phải thỉnh mời,
ไม่ต้องอาราธนา
không cần phải mời,
มันจะได้ไล่ร่องรอยล้างกันไปอยู่
rửa đi
ตลอด
mãi mãi,
แบบไม่ต้องให้ใครมาอาราธนานิมนต์โปรด
phải cho ai
ไม่ต้องพรมมาพรมไป
không cần phải thỉnh mời.
อะไรๆก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ไม่เอาเหมือนกันหมดทุกอย่าง
Lấy cùng nhau mọi
ไม่ได้ผิดธรรมชาติ
thế thì không sai với thiên nhiên,
ไม่ได้ผิดต่อสัจธรรม
không sai với tự nhiên, không sai với chân pháp,
ไม่ได้ผิดไปจากนิพพาน
không sai với niết bàn.
อะไรๆก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง
Mọi thứ
หมดตัวคอยเกิดคอยดับไปเองหมดตัวคอยติดคอยหลุดไปเอง
nó sẽ tự hết cái cố hữu,
หมดตัวคอยละไม่ละไปเองหมดตัวคอยเลิกไม่เลิกไปเอง
tự hết cái cố ban đầu
หมดภาระในตัวหลงปฏิบัติไปเอง
nó sẽ tự hết gánh nặng của cái
จะจบตัวหลงปฏิบัติไปเอง
sẽ tự kết thúc cái ảo tưởng,
จะเหลือแต่มหากรุณาอุปโลก
nó sẽ trở thành đại từ bi đại
จะเหลือแต่มหากรุณาอุปโลก จบตัวจบช่วยยุติตัวยุติช่วยในสิ่งที่มันไม่ไม่ยุติ จบตัวจบช่วยในสิ่งที่มันไม่จบก็สังสารวัฏนั่นเอง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม
Phải là chuyện riêng hay chuyện chung,
มันไม่ใช่ทั้งส่วนรวมและส่วนตัวส่วนตัวและส่วนรวม
không phải cả riêng cả chung.
ที่มันใช่ก็เพราะมันสร้างเงื่อนไขขึ้น
Vì nó tạo ra một
ตัณหามันสร้างเงื่อนไขขึ้นสร้างข้อผูกมัดผูกพันขึ้น
nó nó tạo ra cái sự cột trói ràng buộc lên.
Self public because of the condition that created by desire.
ทุกอย่างมันไม่มีเงื่อนไขในตัวมันเอง
Không có điều kiện trong chính nó.
มันไม่จัดว่าส่วนตัวและ ส่วนรวมสัจธรรมเนี่ยมันไม่จัดว่าเป็น
Nó không thuộc là riêng
อะไร
nó không thuộc là cái gì.
By as personal matter
มันไม่มีเงื่อนไขในตัวมันเองในทุกอณูโลกธาตุ
Nó không có điều kiện trong trong mọi phần tử đại.
นี่เนี่ยมันปราศจากเงื่อนไขในตัวมันเอง
the matter of self, everything
Nó không có điều kiện trong
มันไม่มีข้อผูกมัดในตัวมัน เอง
nó không có sự ràng buộc trong chính nó.
has no binding.
มันไม่จัดว่าส่วนรวมหรือไม่จัดว่าส่วน
Nó không thuộc là riêng hay là chung.
ตัว เนี่ยสัจธรรมดั้งเดิมแท้มันเป็น
Chân pháp
สัจธรรมดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่ใช่ใครในธรรม
phải như vậy.
นี่มันไม่ใช่ธรรมของใครไม่ใช่ไม่มี เงื่อนไขในตัวมันเองมันไม่มีข้อผูกมัดกันในตัวมันเองทุกสิ่งอย่าง การเกิดมันก็เหมือนไม่ใช่การเกิดการดับมันก็เหมือนก็ไม่ใช่การดับ
Sự tuyệt thực hiện
เพราะมันไม่ใช่อะไรในเกิดเกิดที่มันไม่ใช่อะไรในเกิดดับที่มันไม่ใช่อะไรในดับ
nó không phải là
มันไม่มีเงื่อนไขในเกิดในดับ
nó không có điều kiện trong sinh diệt,
ดังนั้นจึง ไม่จัดว่าเป็นอะไร
nó không thuộc là cái gì.
สัจธรรมดั้งเดิม แท้
Chân pháp nguyên gốc ban đầu
มันไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของสัจธรรม
nó không có chủ nhân của chân pháp.
ไม่ใช่สัจธรรมของใครหรือใครเป็นเจ้าของสัจธรรม มาตรัสรู้ของพุทธองค์เนี่ยก็มาตรัสรู้ในสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว
Trong cái thứ
ไม่ใช่ว่าพุทธองค์นี่เป็นเจ้าของธรรม
chứ không phải là
ไม่ใช่พุทธะเป็นเจ้าของธรรม ธรรมเป็นของพุทธะ
hay là
ใช่
của
แค่มาตรัสรู้ในสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
nó đã là
แค่เช่นนั้นอยู่แล้ว
là như vậy,
แค่มาตรัสรู้ในสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นเช่นนั้นอยู่ แล้ว
nó đã là như vậy rồi.
ไม่ว่าท่านเป็นเจ้าของธรรมหรือธรรมเป็นของท่าน ไอ้ใครขอใครใครขอใครมันไม่ใช่ ดังนั้นในสิ่งที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยมันก็เป็นเนื้อหาที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วของสรรพสิ่ง ของสรรพธาตุมันไม่มีทั้งยึดทั้งไม่ยึด ยึดไม่ยึดเนี่ยมันถูกบโลกขึ้นด้วยตัณหาตัณหามันเสี้ยมขึ้นสร้างขึ้น โมหะตัณหามันเสี้ยมขึ้นสร้างขึ้น
Attached
มันก็เลยไปขัดแย้งกับความเป็นจริงของสรรพสิ่งซึ่งมันมันไม่มีทั้งยึดไม่ยึดอยู่แล้ว
The truth that doesn't have either attached.
แต่นี้พอมันมียึดมีไม่ยึดพ่อโมหะตัณหามันเสี้ยมขึ้นมันสร้างขึ้น
One there is attached, not the same
ต้องยึดต้องไม่ยึด มันก็เลยกลายเป็นวิถีแห่งกรรม
Thế mà nó trở
ซ้อนขึ้นมาในโลกธาตุซ้อนขึ้นมาในสรรพสิ่งสรรพ
Way of
ธาตุ
that overlay
rồng là trong mọi thứ
มีวิถีแห่งกรรมก็เรียกว่าสังสวัฏนั่นเอง ซ้อนขึ้นมาในระบบของธรรมชาติทั้งหลาย ซ้อนขึ้นมาในระบบสรรพสิ่งทั้งหลาย เรียกว่าระบบแห่งกรรม
overlay
หรือระบบแห่งสังสวัฏนั่นเอง
of the origin.
Chính là hệ thống của
That's why it is the system of
ยังบอกว่ามีอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้นตระกูลเสี้ยม
from
สิ่งที่มันไม่มีทั้งต้องไม่ต้องเอามาหลงต้องหลงไม่ต้องสิ่งที่มันไม่มีทั้งตั้งไม่ตั้งก็เอามาหลงตั้งหลงไม่ตั้ง สิ่งที่มันไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอาก็เอามาหลงเอาหลงไม่เอาสิ่งที่มันไม่มีทั้งติดทั้งหลุดก็เอามาหลงติดหลงหลุด สิ่งที่มันไม่มีทั้งพ้นทั้งไม่พ้นก็เอามาหลงพ้นหลงไม่พ้น สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีก็เอามาหลงมีหลงไม่มี นั่นแหละมันเสี้ยมโมหะตัณหามันเสี้ยม
Liberate and not
มันถึงได้เกิดพรหมโลกเกิดเทวโลกขึ้น
Cõi phạm thiên, cõi
เกิดสังสวัตรภูมิขึ้นในสามเอสามสองชั้น
Realm
ภูมิ
of Ram,
เพราะตัวเสี้ยมทั้งนั้น
realm of these thirty-two
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเอามาหลงมีหลงไม่มี
Từng có
เอามาหลงว่างหลงไม่ว่างเอามาหลงมีหลงไม่มี
từng có
Have
có
not
สิ่งที่มันไม่มีทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งก็มาหลงตั้งหลงไม่ตั้ง
Vào cùng tức là vào việc
Become intense
เสี้ยม
is the
เสี้ยมตัวเองไม่พอเสี้ยมคนอื่นต่อไปอีก
Chủ
To me to the that got all the
กลายเป็นลัทธิกลายเป็นนิกายขึ้นมากลายเป็น สำนักนั้นสำนักนี้อะไรอ่ะ
that.
เสี้ยมนี่